อือหือ คนหนึงส่ายตูด คนหนึงส่ายแขนนะคะ ความน่ารักนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะ ความทะเลนนี้พิสูจน์ได้จากใครมานะคะ ก็ไม่ต้องถามนะ ก็ตัวติดกับใครก็คนนั้นอะเอาจริง ติดหนึบเลยนะคะ หลังจบคอนที่แอตแลนตาได้ข่าวว่าสาวๆ คือตระเวนนะคะช็อปตระเวนกินนะคะ ซึ่งมีบลิงที่เขาเป็นพนักงานอยู่ที่ ร้านชาบูจีนแห่งหนึ่งนะคะ เขา เจอลิซูสองคนนะคะ ไปกินนะอืมเขาชีวิตติ่ง complete เลยแหละอ่าแต่น้องบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายรูปนะ แต่เอาความจริงเลยนะ คือถ้ามีโอกาสได้เจอขนาดนี้คือแจ็คพอตมากแล้วจริง แล้วเขาก็ยังบอกว่าลิซ่าน่ารัก หน้าใสหน้าเล็กมากนะคะอ๋อตัวจริงแบบ อือหือ คิวประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบ ซึ่งแบบน้องก็เป็นกันเองมากนะคะ แต่ว่าก็คือตามกฎก็คือ manager เขาไม่ให้ถ่ายรูปเนาะ ไม่ให้ขอลายเซ็นอย่างเงี้ย ขอความเป็นส่วนตัว อ่า ซึ่งคนคนนี้ก็ดีนะคะ เออพอน้องๆบอกว่า เออ manager บอกว่าถ่ายไม่ได้ก็มีไม่มีการแบบฝืนหรือว่าแอบถ่ายแต่อย่างใดนะ อืม น่ารักไม่ให้ถ่ายคู่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าเป็นเราเราก็จะแอบไปนิดนึง <laughs> จะว่ายังไงก็ช่าง แอบแบบแอบถ่ายของสาวๆไว้นิดนึงว่าเขาไม่มาที่ร้านนะ แต่ว่าก็คือไม่ไปไม่ไปถ่ายคู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปถ่ายคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ถ่ายแบบ น่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ อ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ <laughs> น่ารักจุ๋งแจ็คพอตละแล้วซึ่ง อ่าวันที่หกนะคะ วันที่หกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ สาวๆก็จะขึ้นคอนที่รัฐ Ohio สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งจะเป็นที่ต่อไป ซึ่งในบ้านเราก็จะเป็นวันที่หกแล้วนะคะวันนี้ แต่บ้านเขายังเป็นวันที่ ก็เป็นวันที่หกแหละ แต่ก็ยังจะเที่ยงคืนตีหนึ่งอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ เพราะว่าอ่าจะเป็นค่ำคืนวันที่หกของสาวๆก็จะเป็นเช้าวันที่เจ็ดของเราแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาจะที่ฝั่งนู้นจะช้ากว่าเรา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงเนาะ ประมาณนี้อะค่ะ เฮ้ย น่ารักจริงๆ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันให้หลังจากที่สาวๆเล่นคอนที่แอตแลนตาจบ แล้วก็มีเวลาเที่ยวนะในความที่เป็นบลิงค์เบนลี่ของเราก็ดีใจนะคะ ที่ได้รู้ว่าสาวๆคือหลังจากที่ทำงานมาหนักแล้ว ก็คือมีเวลาพักก็คือได้ไปเดินเล่นไปกินโน่นกินนี่ที่อยากกินนะอ่ายังได้ไปคือไม่ได้แบบซ้อมจนเหนื่อยหรือว่าเล่นคอนเสร็จแล้วก็นอนนอนเสร็จก็ตื่นขึ้นมาซ้อมอะไรอย่างงี้แต่มันก็ต้องมีแหละวันแต่สาวๆก็ยังแบบว่ามีเวลาเที่ยวเนาะ หลังจากที่เดย์มาเป็นเวลานานเนาะงานเยอะแยะ อ่าต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง ทำถูกแล้วนะคะ อาบิงคนนั้นก็คือแจ็คพอตไปเลย ซึ่งก็มีข่าวหลังจากนั้นก็คืออ่า สาวๆก็ไปเดินช้อปปิ้งหลายที่เลยนะ ว่าไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย